สวัสดีครับผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมรถกระบะกันบ้างนะครับก็ได้บอกเลยนะว่ารถกระบะนะครับรุ่นนี้โฉมนี้นะครับเป็นรถกระบะที่ขายดีมากๆนะฮะแล้วก็สวยมากด้วยนะครับได้เป็นสีขาวแบบนี้ด้วยนะฮะหายากเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Revo นะครับ Prerunner นะครับ4ประตูนะครับปี 2016 นะครับราคา 540,000 บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับรุ่นนี้โฉมนี้นะครับบอกเลยว่ายอดนิยมนะครับมาพร้อมกับ Carry Boy ให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับบอกเลยว่าฟังก์ชันครบๆล้นๆเลยนะฮะสำหรับคันนี้ก็น่าใช้งานนะครับเป็นสีขาวนะฮะได้เป็นสีขาวนะครับแต่ว่าไม่ใช่สีขาวมุกนะเป็นสีขาวธรรมดานะครับสำหรับคันนี้นะโฉมหน้าคันนี้นะครับเป็นโฉมหน้า ตัวหน้าแหลมนะฮะเขาจะเรียกว่าตัวหน้าแหลมนะครับสำหรับ Revo โฉมนี้นะครับจะกระจังหน้านะครับจะเป็นโครเมียมนะฮะ3เส้นด้านล่างนะครับแล้วก็มีตกแต่งขอบโครเมียมด้านบนนะครับตรงฝากระโปรงนะครับโลโก้โตโยต้านะครับดวงใหญ่ๆเลยอยู่ตรงกลางนะฮะมาดูในส่วนของตัวหลอดไฟของคันนี้นะฮะไฟคันนี้นะครับเป็นไฟเดิมแท้โรงงานนะฮะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวตกแต่งอยู่ที่ด้านในนะครับชุดโคมไฟเดิมๆสวยๆนะครับดวงใสๆแบบนี้เลยนะครับและในส่วนของด้านล่างนะครับคันนี้ก็ได้ไฟตัดหมอกมาด้วยทั้งสองฝั่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับตกแต่งด้วยขอบโครเมียมดีไซน์สวยงามนะครับชุดกันชนเดิมนะฮะกันชนเดิมนะครับรถสวยๆนะครับเป็น4ประตูยกสูงนะครับแบรนด์โตโยต้านะครับบอกเลยว่ารุ่นนี้ใช้งานดีมากแล้วก็ทนมากนะครับมาดูกันต่อนะครับในส่วนของล้อและยางคันนี้นะครับเป็นยังไงนะฮะ คันนี้นะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมแท้นะครับจากโรงงานนะครับจากโรงงานเป็นแม็ก6รูนะครับขอบ17นะครับขอบ17นะครับตัวยางนะฮะเป็นยางดันหลอบแท้นะครับยางดันหลอบแท้นะครับปี 2019นะครับสัปดาห์ที่43นะสัปดาห์ที่43เป็นยางใหม่เลยนะครับรหัสยางคันนี้ก็265นะครับทับ65 R17 นะครับคันนี้ก็น่าใช้งานนะครับตัวดอกยางเหลือๆร่องลึกๆนะครับเป็นยางสไตล์รถ4 wheel เลยนะฮะแต่ว่าคันนี้เป็นขับ2นะอย่าเข้านะโอเคมาดูในส่วนของ ตัวรถนะครับหรือว่ากระจกมองข้างกันต่อเลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับเป็นโครเมียมนะครับตัดกับสีดำดีไซน์สวยงามนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับมาพร้อมกันเลยนะฮะเป็นกระจกแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับมือเปิดนะเป็นโครเมียมนะครับติดฟิล์มให้แล้วนะฮะติดฟิล์มให้แล้วนะครับบานหลักนะก็อยู่ที่ประมาณ40นะครับฟิล์มไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะสำหรับคันนี้นะครับในส่วนของ roll bar นะครับหรือว่าที่เหยียบนะฮะในส่วนของที่เหยียบนะครับที่ขึ้นบันไดทางขึ้นนะฮะก็ประมาณนี้ นะครับก็มาพร้อมกับตัวรถให้นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับติด Carry boy มาให้แล้วนะฮะมี roll bar ด้านบนด้วยนะครับคันนี้ก็น่าใช้งาน นะครับเป็นยกสูงนะฮะ4ประตูนะครับยกสูง4ประตูนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังก็เป็นของเดิมแท้โรงงานนะครับ มือเปิดนะฮะเป็นโครเมียมมีไฟเบรกดวงที่3นะครับ ชุดโคมไฟเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับ มีไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับ ตกแต่งอยู่ที่ด้านในนะฮะกันชนท้ายนะครับ กันชนหลังนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ เป็นเหล็กเลยนะฮะก็ไม่มีรอยลักยิ้มหรือใดๆทั้งสิ้นนะครับ คันนี้นะทางเจ้าของเดิมนะครับ ก็ได้ติดกล้องถอยหลังนะฮะติดกล้องถอยหลังมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้เป็นทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ 3021 นะจำเลขทะเบียนไว้นะฮะมาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์ข้างในกันบ้างนะครับ มาดูในส่วนของด้านในนะครับแม็กไลเนอร์นะครับเดิมแท้โรงงาน นะครับร่องรอยการใช้งานน้อยมากนะครับร่องรอยการใช้งานน้อยมากนะครับ แล้วก็ตัว Carry boy นะครับเป็นหนังนะครับ ตรงหลังคานะครับ สวยนะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะฮะสภาพเดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ Carry boy ไม่น่าเกลียดนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ Carry boy สวยมากนะแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างด้านหลังนะครับ ตัวเม็ดน็อต ตัวน็อตนะฮะตัวเม็ดอาร์ตนะครับก็อยู่ครบชัดเจนนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนนะครับสำหรับคันนี้นะฝากระโปรงเดิมแท้นะครับจากโรงงาน นะฮะน่าใช้งานเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะกระบะ4ประตูยกสูงนะครับ 540,000 บาทเท่านั้นนะครับ 540,000 บาทเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับ ได้คันนี้ไปไม่มีคำ ผิดหวังนะฮะไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับสำหรับรถแบรนด์นี้นะเป็นรถที่มีแรงขับเคลื่อนดีนะฮะช่วงล่างทนนะครับ ช่วงล่างดีเลยนะฮะแล้วก็ไม่จุกจิกนะโอเคเดี๋ยวผมพาดูในส่วนของภายในกันต่อนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องเลยแล้วกันนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเริ่มกันที่เบาะก่อนนะ เบาะคันนี้นะฮะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าลายเป็นลายเหมือนลายไม้นะฮะเป็นสี ต้องบอกว่าเป็นสีน้ำตาลไหมไหม นะเป็นสีน้ำตาลไหมหรือเปล่านะฮะผมก็พูดสีไม่ถูกนะ แต่ว่าดีไซน์สวยงามนะ เป็นออกสีน้ำตาลเข้มๆนะครับ ตัวสภาพเบาะนะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะฮะรอยยับไม่มีนะฮะแล้วก็รอยตะเข็บต่างๆ ชัดเจนอยู่ครบนะครับ ในส่วนของคอนโซลนะฮะ ในส่วนของคอนโซลนะครับเป็นสีดำนะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ ตกแต่งด้วยขอบสีเงินเล็กน้อยนะฮะตรงนี้นี่เป็นกล้องถอยหลังนะครับ ที่ทางเจ้าของเดิมนะฮะเขาติดเพิ่มมานะครับ ติดเพิ่มมานะ เดี๋ยวลองกดถอยหลังให้นี่นะครับพอใส่เกียร์ถอยหลังปุ๊บกล้องทำงานได้ปกตินะครับ โอเคถัดลงมานะครับเป็นที่บอกเวลานะแล้วก็แอร์นะครับเครื่องเล่นนะคะเป็นวิทยุ CD เดิมแท้จากโรงงานนะครับสามารถเสียบสาย AUX และ USB ได้เลยนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็แอร์เป็นแอนะล็อกปรับมือ4ระดับนะครับคันนี้ได้ช่องชาร์จไฟถึง2ช่องซ้ายและขวากันเลยทีเดียวนะครับก็ค่อนข้างน่าใช้งานเนาะที่วางแก้วนะครับเก็บของได้เล็กน้อยนะครับแล้วก็คันนี้มี2โหมดด้วยนะฮะ Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้หัวเกียร์เป็นหนังนะครับฐานเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะครับดีไซน์สวยงามมีที่พักแขนให้นะครับช่องเก็บของเล็กน้อยตรงนี้นะครับโอเค มาดูในส่วนของฟังก์ชันกันหน่อยนะครับคันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะฮะก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เนาะอย่างที่ผมแจ้งนะครับปรับเสียงลดเสียงนะฮะหรือว่ารับสายโทรศัพท์ได้จากตัวพวงมาลัยเลยนะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเรือนไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 216,086 โลนะครับ216,086 โลนะครับหน้าจอเป็นแบบกึ่งดิจิตอลนะครับดีไซน์สวยงามนะสำหรับคันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาดูห้องผู้โดยสารต่อครับ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับก็ต้องบอกว่ากว้างขวางนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะหนังไม่ใช่เป็นเบาะผ้านะครับขออภัยเป็นเบาะผ้านะครับสีเดียวกับเบาะด้านหน้าเลยนะฮะมีช่องเก็บของนะครับทั้งคู่นะแล้วก็ที่แขวนของเล็กน้อยนะครับตรงนี้นะก็สะดวกสบายนะแล้วก็พื้นที่ก็ค่อนข้างกว้างนะครับค่อนข้างกว้างเลยนะฮะนั่งสบายนะครับตัวเบาะนั่งกระชับดีนะฮะแล้วก็มีที่พักแขนให้ด้วยนะครับตรงนี้นะ ที่พักแขนนะครับวางแก้วได้นะครับแล้วก็ในส่วนของหลังคานะครับเป็นหลังคาเดิมแท้โรงงานนะครับไม่มีรอยขีดเขียนเลยนะครับหลังคาสวยนะครับรอยเจิมไม่มีนะไฟใช้ได้ปกติทุกดวงนะครับ ไฟใช้ได้ปกติทุกดวงนะครับรถสวยมากนะรถสวยมาก นะครับโอเคเดี๋ยวผมพาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อครับ ดูด้านในกันครับคันนี้เป็นเครื่อง 2,400 ซีซีนะครับเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับสภาพห้องเครื่องนะครับสะอาดสะอ้านนะฮะไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับเครื่องนิ่งนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูสักหน่อยนะครับ เครื่องนิ่งนะครับไม่มีสะดุดนะครับใช้งานได้ปกติมี ABS ให้เรียบร้อยนะครับห้องเครื่องแห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับห้องเครื่องสะอาดด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะ แล้วมาดูในส่วนของตัวน็อตด้านในนะครับตัวน็อตด้านในก็เป็นน็อตเดิมนะครับรอยเดิมนะครับไม่มีรอยแกะนะครับฝากระโปรงนะฮะสวยๆนะครับฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะครับจะมีโลโก้นะแล้วก็ในส่วนของคานหน้าแก้มซ้ายแก้มขวานะครับ เป็นเดิมทั้งคันนะครับคานหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมทั้งคัน นะครับรถประวัติศูนย์สามารถตรวจสอบได้นะฮะมีแผ่นเพจนะครับอยู่ที่เดิมนะฮะสติกเกอร์มอก.ครบชัดเจน นะครับรถน่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นนะครับตัวโครงสร้างนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะ ฝากระโปรงเดิมนะฮะมีแผงฉนวนกันความร้อนครบถ้วนนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Revo นะครับ ยกสูงนะครับยกสูง 4 ประตูนะฮะ ปี 2016 นะครับราคาเพียง 540,000 บาทนะครับคันนี้เป็นรุ่นตัว E นะฮะหรือว่าตัวรองท็อปนั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามที่เบอร์นะครับที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือจะเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับกรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1นะครับหรือจะเป็นสาขาที่ 2 ของเรานะครับก็อยู่เยื้องๆกันนิดเดียวนะครับอยู่ติดถนนใหญ่นะครับหน้าปากซอยเสรีไทย 95 เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ